อ่ะมากราบนมัสการกันครับนะใกล้ๆบ้านเราโคราชบ้านเองครับ แม่นางก็กำลังไหว้พระขอพรนะครับ
เอ้า อะไรเนี่ย
ตื่นตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว
ตอนนี้ก็กำลังทำ ถนนหนทางกันอยู่ ปรับแต่งผิวการจราจร นะครับ อยู่ที่กลางดงนะครับ กลางดงปากช่องนครราชสีมาเราเอง
กรุณาแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยนะคะ วิธีการแต่งตัวห้ามใส่กระโปรงสั้นนะคะ ห้ามใส่ยีนเอว ลอยค่ะ นี้เราถึงที่วัดเทพพิทักษ์ปุณณารามแล้วนะคะ หรือวัดพระขาวนะคะ พระขาวอยู่ข้างบน ตรงนี้เป็นองค์ พระขาวองค์เล็กนะคะ ส่วนองค์ข้างบนนั่นก็คือเป็นองค์ใหญ่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกัน พร้อมไหมคะ สมาชิก
ง่วง
<laughs> ตื่นเช้าเกิน
ไม่ได้ตื่นเช้าเกินเมื่อคืนนอนดึก
ไม่ได้นอนเลย ต้องใช้คำว่า
โดนปลุกแต่เช้านอนดึกตื่นเช้าก็จะเป็นสภาพนี้ค่ะ
ไม่ได้นอน
ไป ขึ้นไปข้างบนด้วยกันไหม ไปไหม
เอากิ่งตัวเมียให้มัน
ไปไหม
เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยแล้วมองหน้ามองหลัง
<laughs> ไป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  อันนี้คือหลวงพ่อลีนะคะ ผู้ดำริสร้าง
ยืนตรงนี้
หลวงพ่อขาว
วัดพระขาวแห่งนี้สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 2510 โดยหลวงพ่อลี ธัมมธโร อดีตเจ้าอาวาสวัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการ และนี่เป็นรูปปั้นหลวงปู่เมตตาหลวงเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดค่ะ
นี่คือทางที่เรามานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ จุดเริ่มต้นเดินขึ้นบันไดค่ะ ไป เราไปเดินกัน เช้าๆค่ะ ออกกำลังกาย ขาขึ้นนะคะ 631 ขั้นค่ะ มีไม้กวาดนะคะ ให้เรา เดินขึ้นไปกวาดไปก็ได้บุญด้วยนะคะ ทำไมถึงถอดรองเท้าคะ
วันนี้ใส่รองเท้าส้นสูงมาค่ะ
อ๋อ ใช
ความพร้อมไม่มีเลย
่ แนะนำให้ใส่รองเท้าผ้าใบ รองเท้ารัดส้นที่กระชับกระชับ เดินสบายๆ รู้สึกยังไงคะตอนนี้
เออไม่เหนื่อยเนาะ กวดไปด้วยแล้วก็ เออใช่ใช่
เดินขึ้นไปด้วย
มันเหมือนว่าจิตใจเรา
คือ
มันมุ่งมั่นอยู่กับการกวดมากกว่ามันก็เลยไม่รู้สึกว่าเหนื่อย
การได้บุญไม่เหนื่อยค่ะ กวาดไปด้วย
ทางขึ้นสวรรค์
ใช่ เหมือนเรา ถางทางขึ้นสวรรค์ให้คนอื่น ให้ตัวเองได้บุญไปด้วยค่ะ
อะไรก็หยุดเราไม่อยู่
จะบอกว่าคนเดินเร็วจะเหนื่อยกว่าเรา เราไม่รู้ว่าขั้นที่เท่าไหร่แล้วนะคะ เราไม่ได้นับ เพราะเราขึ้นมาแล้วก็กวาดมาเรื่อยๆ
ที่แสนยาวไกล
หนทางที่แสนยาวไกล
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไม่บอกมา
ได้เหงื่อแล้ว ตรงนั้นคือทางที่เราขับรถเข้ามากันนะคะ เข้ามาถึงวัดตรงนี้
นี่
อุ้ยตรงนี้ชันแบบหงายหลังนี่คือหล่นไปเลยนะเนี่ย ข้างหน้าเราคือองค์ พระขาวนะคะ มาถึงณจุดนี้ รู้สึกได้ยินเสียงหัวใจของตัวเองเต้นดังนะคะ นี่นะคะทางที่เราขึ้นมา บันไดเดินสะดวกสบายค่ะ อาจจะมีชัน ตอนใกล้ๆถึงองค์พระขาวนะคะ ไปอีกนิดเดียวเองเนี่ย นี่ถึงแล้ว นี้เรา เริ่มเดินลงกันแล้วนะคะ ไม่ลงเปล่าจ้ากวาดเหมือนเดิม ดูนะคะข้างหน้าเราถึงแล้วนะคะ 1,250 ขั้นค่ะ นี่นะคะขาลงมีทั้งหมด619ขั้นค่ะ นี่ค่ะก็เรียบร้อยแล้วสำหรับทริปเดินชม หลวงพ่อขาวนะคะ หรือวัดพระขาว ทั้งหมด รวมกันเป็น 1,250 ขั้นนะคะ วันนี้ก็อิ่มบุญค่ะกวาดลานเสร็จเรียบร้อยแล้วไป กลับแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยว มาเพิ่มนะคะ เรามาแต่เช้าเรามากี่โมงนะ8 โมง
8 โมง
8 โมงเช้ามาแต่เช้าเลยยังไม่มีนักท่องเที่ยวนะคะ เจ้าหน้าที่ที่มาตั้ง โต๊ะ ต่างๆก็ยังไม่มานะคะ ตอนนี้ก็เริ่มมากันละ เราจะกลับแล้วค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของทริปนี้นะคะ เรามาไหว้พระขาวกัน เรามาเดินขึ้นบันได 1,250 ขั้นนะคะ รู้สึกยังไงคะคุณน้าคะ
ชิลๆสบายๆค่ะ
โอ้เพราะว่าเราไปน้ำตกโกอิโดกมาแล้วใช่ไหมเราก็รู้ชิลอ่ะถ้าใครอยากมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ก็มากันที่วัดพระ
ใช่ผ่านโกอิดกมาแล้ว
ขาวหรือวัดเทพพิทักษ์ปุณารามนะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อันนี้คือไฮไลท์ของวัดพระขาวนะคะ จะเห็นนกยูงตัวนี้เป็นนกยูงตัวผู้นะคะ ที่เขาแผ่ลำแพนสวย
แล้วทำไมเขาไม่ลำแพนอ่ะ
ๆเขาไม่เห็นผู้หญิงสวยๆเราไม่ใช่นกยูง นี่
<laughs> นกยูงงง
งง <laughs> นกยูงนี่นะคะวัดพระขาวของเรา
อืม
แล้วก็นี่นกยูงของเราฮัลโหล คุณรู้สึกยังไงที่คุณอยู่ที่นี่คะ ไปหมดแล้ว
ไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
ตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก
ลูกนกยูงนะคะ อันนี้ตัวเมีย
โอ้
คิดว่า ไม่ใช่
ไม่รู้ ไป
อันนี้โฉมหน้าคนเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอ
เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อครับ
ไอโฟน
อันนี้คือรอยที่วูดดี้เหยียบไว้นะคะ ขี้ไก่ค่ะวูดดี้เป็นคนเหยียบขี้ไก่ไม่ฟอค่ะ